สวัสดีครับ คลิปนี้ครูพีก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทักษาอายุนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกาลกิณีจรนะครับ การจะรู้เรื่องของกาลกิณีจรได้นะครับ ก็ต้องมีการนับอายุย่างของตัวเองก่อนนะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการนับอายุย่างยังไงก็กลับไปย้อนดูในคลิปที่แล้วของครูพีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทักษาอายุนะครับ จะได้รู้ว่าอายุย่างนั้นนับยังไงนะครับ เรื่องของทักษะนั้นจะประกอบไปด้วยเรื่องของบริวาร อายุ เดช สี มูลละ อุตสาหะ มนตรี แล้วก็กาลกิณีนะครับ เป็นทักษาตามวันเกิดของแต่ละบุคคลนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ก็ตั้งต้นบริวารที่วันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันจันทร์ก็ตั้งต้นบริวารที่ วันจันทร์นะครับ คนเกิดวันอังคารก็ตั้งต้นที่บริวารที่วันอังคารนะครับ ตรงนี้ไล่ไปนะครับจนครบในทุกๆวันนะครับ ความหมายของทักษะนะเดี๋ยวครูพีก็จะบอกให้ตอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ความหมายของทักษะนั้นบริวารก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบุตรลูกหลานลูกน้อง คนอายุน้อยกว่า อายุนั้นก็คือเรื่องของสุขภาพการใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ทักษะเดชนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ ชื่อเสียงตำแหน่ง ความเข้มแข็งของตัวเองนะครับ ทักษะสีนั้นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งดีงาม ความสำเร็จ ลาภผล โชคลาภต่างๆ เรื่องของการยกย่องนะครับ ก็คือเกี่ยวเรื่องของสิ่งดีงามทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ ถ้าทักษะมูลละก็เกี่ยวกับเรื่องของถิ่นฐานบ้านเรือน ทรัพย์สิน สิ่งของหลักทรัพย์ต่างๆ รวมถึงญาติพี่น้องของเราด้วยนะครับ ทักษะอุตสาหะเกี่ยวกับเรื่องของความขยัน หน้าที่การงาน การกระทำหรือเรื่องงานโดยตรงนะครับของทักษะอุตสาหะนะครับ ทักษะมนตรีเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้บังคับบัญชาผู้ที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมตัวเรานะครับ ส่วนทักษะกาลกิณีนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความโชคร้าย ความเลวร้าย สิ่งอัปมงคลต่างๆ สิ่งขัดข้องนะที่จะเข้ามาเรื่องในการทำร้ายดวงชะตาของตัวเรานะครับ ตรงนี้ คลิปนี้ครูพีก็จะขอยกตัวอย่างคนเกิดวันพุธนะครับ คนเกิดวันพุธก็เรียกว่าเราก็จะตั้งต้นบริวารที่เลข4นะครับ ก็คือวันเกิดประจำวันพุธนะครับ ก็ไล่ไปบริวารอายุก็อยู่ที่ดาวเสาร์เดชอยู่ที่ดาวพระพฤหัส สีอยู่ที่ดาวพระราหู มูลละอยู่ที่ดาวพระศุกร์อุตสาหะอยู่ที่ดาวพระอาทิตย์ มนตรีอยู่ที่ดาวจันทร์นะครับ แล้วก็กาลกิณีจะอยู่ที่ดาวอังคารนะครับ ตรงนี้เราก็จะเวียนนะหมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับไล่เป็นอายุเดชสีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลกิณีนะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้ตำแหน่งทักษาตามประจำวันเกิดแล้วนะครับ ก็มาดูอายุย่างกันนะครับ ว่าอายุย่างนั้นตกที่ตำแหน่งไหนของดวงชะตานะครับ ถ้านับอายุย่างตกที่อายุนะครับ ก็เราก็จะนับที่ ดาวอายุเนี่ยเป็นบริวารจรปีนะครับ สมมุติว่านะครับ อายุย่างปีนี้นะครับ 11 ขวบนะครับ ถ้าอายุย่าง 11 ขวบก็1บวก1เท่ากับ2นะ ก็จะนับที่บริวารเดิมนะ คือที่ดาวพุธก็คือนับ1นะ นับที่อายุเสาร์ก็คือ2นะครับ ก็จะกลับว่าอายุย่างก็จะตกที่ดาวพระเสาร์นะครับ เราก็จะตั้งต้นบริวารจรนะครับ ที่ดาวพระเสาร์ พอเราได้บริวารจรปุ๊บเราก็จะวนนะ ตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีและกาลกินีนะครับ ทีนี้เท่ากับว่าดาวนะครับ ทักษากาลกินีนะ ก็จะตกที่ดาวพระพุธนะครับ ก็คือที่บริวารเดิมนะครับ ตรงนี้ ทำให้บริวารเดิมนะครับ กลายเป็นกาลกินีจรปีนะครับ ตรงนี้ ความหมายของบริวารเดิมก็คือเรื่องของบุตรลูกหลาน ลูกน้องคนอายุน้อยกว่านะครับ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของตัวเรานะครับ พอบริวารเดิมนะ เรียกว่าติดกาลกินีจรปีนะครับ ก็จะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องราวของบุตร ลูกหลาน ลูกน้องนะ คนที่อายุน้อยกว่านะ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรานะครับ ก็จะสร้างปัญหานะ นำความเดือดร้อนนะ นำความวุ่นวายมาให้กับ ตัวของเราเองนะครับ เมื่อเราอายุจรเรานะ ตกทักษาอายุนะครับ ทำให้บริวารเดิมกลายเป็นกาลกินีจรนะครับ ตรงนี้ ถ้าอายุย่างนะครับ ตกทักษาเดช นะครับ ก็จะทำให้ อายุเดิมกลายเป็นกาลกินีจรนะครับนะ ตรงนี้ครูพีไม่ต้องทวนซ้ำแล้วเนาะ เอาเป็นว่าบริวารตั้งต้นบริวารจรนะที่เดชนะครับ พอเลขที่ตามดาวมานะ ตามทักษะถัดมาก็คือ กลายเป็นกาลกินีจรนะครับ ทีนี้พอ ตก ทักษาเดชก็ทำให้อายุเดิม กลายเป็นกาลกินีจรนะครับ ตรงนี้อายุเดิมความหมายของอายุเดิมคือ สุขภาพการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าชะตาเองนะครับ พออายุเดิมนะครับ ติดกาลกินีจรปีนะครับ ก็จะมีผลทำให้เรื่องราวของ สุขภาพนะ ในปีนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ การใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยจะมีความราบรื่นสักเท่าไหร่ อาจจะต้องระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะ กับเจ้าชะตานะ อย่างน้อยๆนะ อาจจะเกิดขึ้นนะ ครั้งหนึ่งนะ ในรอบปี เจ็บหนักๆสักครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ให้ ใช้ความนะ เรียกว่าต้องใช้ชีวิตอย่างมีความระมัดระวังเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ ถ้านับอายุย่างนะครับตกทักษาสีนะครับก็จะทำให้เดชเดิมนะกลายเป็นกาลกิณีจรปีนะครับเดชก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจชื่อเสียงตำแหน่งนะความเข้มแข็งต่างๆของ เจ้าชะตาเองนะครับพอเดชติดกาลกิณีจรปีนะก็จะมีเรื่องราวซึ่งจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของต้องระมัดระวังนะเรื่องของการเสียชื่อเสียงนะครับตำแหน่งอาจจะไม่ค่อยก้าวหน้านะผู้หลักผู้ใหญ่นะเจ้านายต่างๆนะครับผู้ที่มีอำนาจกว่าเราเนี่ยจะข่มเหงเราได้นะครับในช่วงปีนี้นะครับต้องระมัดระวังเอาไว้ ส่วนถ้าอายุย่างตกทักษามูลละเดิมนะครับก็จะทำให้สีเดิมนะกลายเป็นกาลกิณีจรปีนะครับตรงนี้พอสีเดิมเนี่ยติดกาลกิณีจรปีนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเช่นเดียวกันสีก็จะหมายถึงสิ่งดีงามนะความสำเร็จลาภผลโชคลาภเรื่องของการยกย่องต่างๆสิ่งดีงามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับตรงนี้ พอสีกลายเป็นกาลกิณีจรปีก็เรียกว่าสิ่งดีๆเนี่ยความสำเร็จนะหรือเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับกว่าจะได้มานะครับค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะครับสีติดกาลกิณีจรปีจะไม่ได้เสียหายไปซะทุกอย่างแต่การได้มานั้นจะได้มาค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย นะครับเพราะสีเองเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าให้สิ่งดีงามกับดวงชะตาได้เป็นอย่างดีพอติดกาลกิณี จรนะครับก็ไม่ได้รุนแรงมากมายนักนะครับแต่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างนะกว่าจะได้สิ่งต่างๆมานะครับในปีนี้ในปีนั้นนะครับตรงนี้ส่วนถ้าอายุย่างตกทักษะอุตสาหะเดิมนะครับก็จะทำให้มูลละเดิมนะเรียกว่าติดกาลกิณีจรปีนะครับมูลละก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของ หลักทรัพย์ต่างๆนะเรื่องของถิ่นฐานบ้านเรือนนะทรัพย์สินสิ่งของนะหลักทรัพย์นะครับรวมถึงญาติพี่น้องของ ตัวเราด้วยนะครับตรงนี้ พอมูลละติดกาลกิณีจรปีนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนนะทรัพย์สินมีโอกาสที่จะเสียหายนะมีโอกาสที่จะซ่อมรถซ่อมบ้านนะหรือญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของนะทรัพย์สินนะมีเรื่องของการสูญหายเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้ถ้าอายุย่างตกทักษามนตรีเดิมนะครับก็จะทำให้อุตสาหะนะครับกลายเป็นกาลกิณีจรปีนะครับอุตสาหะก็เกี่ยวกับเรื่องของความขยันนะหน้าที่การงานการกระทำต่างๆของเจ้าชะตาเองนะครับเรื่องของงานโดยตรงเลยนะครับพอติดกาลกิณีจรปีก็จะทำให้ตัวเรานั้นนะรู้สึกเกิดเบื่อหน่ายนะขี้เกียจนะขยันน้อยลงนะครับ เรียกว่าความพยายามความอดทนเนี่ยลดน้อยลงนะแล้วก็มีโอกาสที่เรียกว่างานหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะเกิดความเสียหายได้นะรวมถึงการกระทำของตัวเองด้วยอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับในปีนี้ที่เรียกว่าอุตสาหะตกกาลกิณีจรปีนะครับถ้าทักษะอายุนะครับตกกาลกิณีเดิมนะครับก็จะทำให้ ทักษะมนตรีนั้นติดกาลกิณีจรปีนะครับ มนตรีนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ใหญ่เจ้านายนะผู้บังคับบัญชานะครับ ตลอดจนถึงเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ตรงนี้ พอมนตรีติดกาลกิณีจรปีก็จะทำดีเท่าไหร่เนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ เจ้านายไม่ค่อยจะให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็เรียกว่าจะขาดที่พึ่งนะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คอยช่วยเหลือเราได้เนี่ยก็จะพึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับ ในปีนี้ของ ตัวเจ้าชะตาเองนะครับ ถ้าทักษานะ ตกบริวารเดิมนะครับ ก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของกาลกิณีเดิมนะเรียกว่ากลายเป็นกาลกิณีจรปีนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้มีผลเรื่องราวของความเป็นกาลกิณีนะครับ มีเรื่องราวที่เรียกว่าความหมายของนี้ก็คือเรื่องของความโชคร้าย ความเลวร้ายนะ สิ่งอัปมงคลต่างๆ สิ่งขัดข้องต่างๆนะครับ ผลของกาลกิณีเดิมนะ กลายเป็นกาลกิณีจรก็เรียกว่าตอกย้ำเรื่องของความรุนแรงเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ตรงนี้จะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ต้องอยู่ที่เรื่องราวของลัคนาเกิดของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าดาวกาลกิณีเดิม หรือกาลกิณีจรปีนั้นทำหน้าที่อะไรในดวงชะตานะครับ สุดท้ายก็สรุปความหมายของกาลกิณีจรนะครับครูพีก็ได้สรุปเป็น ทักษานะแต่ละทักษะมาให้นะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆ แต่ละทักษะเนี่ยนะครับทักษะเดิมของแต่ละเรื่องราวนั้นถ้าติดกาลกิณีจรปีแล้วนะจะมีผลยังไงกับดวงชะตาของตัวเองบ้างนะครับ เรื่องของทักษะนะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะมีผลเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาของแต่ละบุคคลนะครับ แต่จะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนก็ต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยนะว่าลัคนาสถิตที่ ลัคนาราศีอะไรนะและเรื่องราวของความเป็นกาลกิณีของแต่ละเรื่องเนี่ยแต่ละปีเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรนะครับ ตรงนี้ครูพีก็ได้นำความรู้นะเล็กๆน้อยๆนะมาให้ได้รับชมรับฟังกันเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับยังไงก็ติดตามรับชมรับฟังครูพีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแน่นอนนะครับตรงนี้